Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำแอปนะครับ เป็นแอปที่จะสามารถนะครับทำให้ท่านผู้ชมนะครับ หมุนหน้าจอหลักได้นะครับ ปกติคือจะหมุนไม่ได้จะหมุนได้เฉพาะเราเปิดใช้งานแอปเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะสามารถ บันทึกวิดีโอหน้าจอเป็นแบบแนวนอนได้ด้วยนะครับ จบในแอปเดียวเลยนะครับตัวนี้นะครับชื่อแอปตัวนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเราทำการเปิดใช้งานนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ปกตินะครับ เปิดเลยนะครับ เมื่อเราเปิดแอปมาหน้านี้แล้วนะครับให้ท่านผู้ชมติ๊ก ให้หมดเลยนะครับติ๊กสวิตช์ตรงนี้เปิดเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กเปิดนะครับ เมื่อติ๊กเปิดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็มาทำการปิดสวิตช์ อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ ใช้กับหน้าจอล็อกนะครับกดสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็กดการช่วยเหลือพิเศษกดติ๊กเข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องมีการอนุญาตทั้งหมดนะครับตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะครับเราเอากลับออกไปก่อน กลับออกมานะครับ แล้วให้เปิดตัวด้านบนด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เปิดปุ๊บ นะครับแล้วเราก็ออกไปจากหน้าจอได้เลยเดี๋ยวทีนี้เราออกจากแอปนะครับ พอเราออกจากแอปมาแล้วนะครับ เมื่อเราออกจากหน้าแอปมาแล้วนะครับเราลองมาหมุนหน้าจอดูนะครับ โอเคทีนี้หน้าจอก็จะอยู่ พวกรวมแอปหน้าจอหลักเราก็คือจะสามารถเล่นเป็นแนวนอนได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ สามารถเล่นเป็นแนวนอนอย่างนี้ได้นะครับถ้าปกติจะทำไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ปกติจะเอียงได้เฉพาะเวลาเราเปิดเข้าไปใช้แอปนะครับ นะครับแล้ว เห็นไหมครับเราจะใช้เป็นหน้าจอแนวนอนได้นะครับ แล้วใครที่จะบันทึกวิดีโอเป็นแนวนอนก็สามารถบันทึกได้นะครับโดยใช้แอปนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับจะ ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูขั้นตอนการตั้งค่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ เราจะบอกวิธีการตั้งค่านะครับว่า จะใช้แอปแบบแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยนะครับปกติถ้าแอปไหนไม่รองรับก็จะสามารถเอียงจอไม่ได้ เอียงจอแล้วก็แอปก็ยังอยู่ท่าเดิมนะครับตอนนี้ เราจะไปสอนวิธีการตั้งค่ากันดูตามมาเลย เมื่อเราจะมาทำการตั้งค่าให้แอปทำงานแบบแนวตั้งแนวนอนแนวต่างๆนะครับ สามารถกำหนดเองได้นะครับ โดยมาที่แอปก่อนนะครับ แล้วก็เข้ามาที่การตั้งค่าการหมุนของแต่ละแอปนะครับ แล้วก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ประมวลผลน่าจะช้านิดนึง ก็ไม่ช้าเท่าไหร่หรอกไม่เกินนาทีนะครับ มาแล้ว ทีนี้เราอยากให้แอปที่เราใช้งาน ประมวลผลแบบไหนนะครับสมมติว่าเราเล่น TikTok นะครับ ปกติ TikTok เราจะหมุนหน้าจอมันก็จะอยู่แนวตั้งตลอดนะครับ หรือตอนนี้เราตั้งให้เป็นอัตโนมัติก็ได้นะครับ ให้หมุนได้อัตโนมัตินะครับ ก็ติ๊กเข้าไป ก็จะขึ้นเป็นอัตโนมัตินะครับ หรืออยากให้ดูเป็นแนวนอนเราก็ติ๊กแนวนอนนะครับ ทำได้หลายอย่างมากนะครับ แนวตั้งกลับด้าน แนวตั้งเซ็นเซอร์ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งค่าเข้ามานะครับ ทีนี้ เราจะ ใช้งานแบบไหน ใช้แอปไหน แล้วก็ติ๊กที่แอปตรงนั้นนะครับ แล้วก็มากดอัตโนมัติ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งแบบไหนนะครับ ลองไปตั้งYouTube ก็ได้นะครับYouTube นี่อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ ส่วนมากจะเป็นแอปอื่นๆมากกว่านะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราจะใช้ทุกครั้งที่จะใช้แอปนะครับ ให้เราเปิดสวิตช์ให้ครบหมดทั้ง 4 ตัว 1 2 3 4 นะครับ ให้เปิดครบหมดเลยนะครับ ลืมบอกไปโทษที ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับเปิด 1 2 3 ก็พอนะครับ ก็จะได้รูปแอปที่เปลี่ยนเป็น หน้าจอเป็นแนวตั้งสำหรับหน้าจอหลักได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากเป็นแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ